สามก๊กตอนที่ห้าสิบสามโจโฉตีได้ฮันตง ฝ่ายซุนกวนรู้ว่าเล่าปี่ก็ให้จูกัดกินพี่ชายขงเบ้งไปทวงเมืองเกงจิ๋วตามสัญญาเล่าปี่ก็มิยอมให้ ขงเบ้งจึงว่ากล่าวให้คืนแต่เมืองเตียงสาเลงเหลงหุยเอียงซึ่งเป็นเมืองขึ้นแก่เกงจิ๋ว ให้ไปว่ากล่าวแก่กวนอูเอาเองครั้นจูกัดกินมาถึงเมืองเกงจิ๋วกวนอูก็มิยอมให้ จูกัดกินก็กลับไปหาเล่าปี่อีกครั้งเล่าปี่ก็บอกว่ากวนอูน้ำใจดื้อดึง ปากก็ว่าตีได้เมืองฮันตงเมื่อไหร่จึงจะคืนเกงจิ๋วให้จูกัดกินมิรู้ทำประการใดก็ลาออกมา ซุนกวนรู้ดังนั้นก็โกรธนักให้โลซกเชิญกวนอูออกมากินโต๊ะจะได้จับฆ่าเสีย ฝ่ายกวนอูก็มิเกรงกลัวลงเรือไปกับจิวฉองขณะกินอยู่นั้นโลซกได้เอ่ยทวงเมืองเกงจิ๋ว กวนอูก็โกรธแล้วตอบว่าตอนที่เล่าปี่ไปสกัดโจโฉหลายตำบลตัวก็เสียเสบียงแลทหาร จะได้เมืองเกงจิ๋วอยู่ก็ยังมิเพียงพอแล้วก็แซงทำเป็นเมาสุราจูงมือโลซกมาให้ส่งถึงเรือ ทหารที่ซุ่มอยู่ก็มิอาจทำอะไรได้ด้วยกลัวจะเป็นอันตรายแก่โลซก ฝ่ายซุนกวนรู้ดังนั้นก็โกรธจัดแจงเกณฑ์ทหารสิ้นทั้งเมืองจะไปตีเมืองเกงจิ๋ว พอดีมาใช้มาแจ้งว่าโจโฉจะยกมาตีกังตังซุนกวนจึงออกไปตั้งรับณตำบลหับป๋า ฝ่ายโปฮั่นเข้าว่ากล่าวแก่โจโฉว่ากังตังเป็นแดนกันดารเห็นจะเอาชนะลำบากโจโฉจึงงดกองทัพไว้ แล้วคิดที่จะเลื่อนเป็นวุยอ๋องอีกฝ่ายซุนฮิวก็ว่ากล่าวทัดทานอยู่โจโฉก็โกรธ แล้วว่าท่านกล่าวทัดทานเช่นนี้เห็นจะเหมือนซุนฮกซุนฮิวก็ลากลับมาบ้านมีความทุกข์น้อยใจเป็นอันมาก จนตรอมใจตายฝ่ายพระเจ้าเฮียนเต้กลัวว่าโจโฉเป็นที่วุยอ๋องแล้วจะคิดขบฏเอาราชสมบัติเสียมั่นคง จึงเขียนหนังสือส่งให้ฮกอ้วนผู้เป็นบิดานางฮกเฮามเหสีให้ช่วยคิดการกำจัดโจโฉเสีย โจโฉจับได้หนังสือก็โกรธก็จับฮกอ้วนนางฮกเฮาและครอบครัวมาฆ่าเสียสิ้น แล้วก็เกณฑ์ทหารจะไปตีเมืองฮันตงฝ่ายเตียวล่อก็ให้บังเต็กออกรบด้วยโจโฉ โจโฉเห็นบังเต็กชำนาญสงครามนักก็ใคร่อยากได้มาบังเต็กมาอยู่ด้วยก็จับได้ตัวบังเต็ก บังเต็กก็ยอมมาอยู่ด้วยฝ่ายเตียวล่อสู้โจโฉมิได้ก็ยอมสวามิภักดิ์ด้วยโจโฉโจโฉมีใจเอ็นดู จึงตั้งให้เตียวล่อเป็นเจ้าเมืองปาตง